สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมจำนวน 200 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับในวันที่ 4 เดือนสิงหาคมนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet 200 บาทล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า HappyWiFi นะครับก็เป็นแอปที่รีวิวการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ได้รับเงินเข้า Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือว่ายังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรจากแอปนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมก็ให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างก่อนเลยนะครับมีทั้งหมด 4 เมนูเนาะให้เรามากดที่เมนูของฉันนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามากดที่คำว่ากรอกรหัสเชิญในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเป็นการใส่ ID คำเชิญของเพื่อนนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับก็ลองใส่ดูได้เลยนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับโดยการกดมาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้เลยนะครับในการถอนเงินเนี่ยมี 3 ช่องทางให้เลือกนะมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็การเติมเงินมือถือนะครับผมได้ทำการถอนไปที่จำนวน 200 บาทเนาะตรงนี้นะครับคำว่าประวัติการถอนเงินหรือว่าบันทึกการถอนนะครับได้ทำการถอนไปในวันที่ 2 เดือน 8 นะครับผมเวลาก็ 16:16 น.จำนวน 200 บาทนะครับสถานะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับคือว่าซื้อขายสำเร็จนะครับเงินเข้าที่ Wallet ในวันที่ 4 เดือน 8 นะก็ถือว่าจ่ายเงินเร็วเหมือนเดิมนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายนะในส่วนของ HappyWiFi เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ มากดที่หน้าหลักนะครับ การเล่นเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงิน TrueMoney Wallet หนึ่งเลยคือให้เรากดมาที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ต้องเก็บในส่วนของเหรียญทอง แล้วก็จำนวนเพชรที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet ตรงนี้นะครับที่มีเหรียญทองขึ้นตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้ฟรีได้เลยนะครับ กดรับปุ๊บนะครับก็เก็บสะสม หรือว่าจะรับแบบ 2 เท่าก็ได้นะครับผมวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของ Wi-Fi เนาะเราสามารถกดเช็คอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเราได้ว่าความไวความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราที่เราใช้ Wi-Fi อยู่เนี่ยมันเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถกดเช็คตรงนี้ได้เลยโอเคนะครับเวลาเราเช็คเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมกลับมาที่หน้าหลักนะครับโอเคนะครับพอเรากดกลับมาที่หน้าหลักนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับผม4ช่องทางตรงนี้นะครับ1เลยคือการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยเราสามารถกดจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับผมทั้งหมด10 ครั้งนะในการจับรางวัลฟรีก็ได้รับคะแนนตั้งแต่ 20 จนถึง 10,000 เลยนะครับถุงสีแดงตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับโดยการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยเราด้วยนะครับซึ่งโอกาสในการหมุนเนี่ยเขาให้เราแค่ 4 ครั้ง ถ้าหากว่าเรายังหมุนไม่ครบ 101 คะแนนเนี่ยเราจะต้องกดชวนเพื่อนด้านล่างนะครับภารกิจนี้มีระยะเวลาอยู่ที่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเวทมนต์นะครับในการกดจับจำนวนฉลากนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมลุ้นรับเงินรางวัลนะครับ 1,700 บาท แล้วก็ลุ้นรับ iPhone 14 เนาะแต่ก็ทางแอปเนี่ยคงจะไม่ให้เราง่ายๆนะเพราะว่ามันน่าจะแจกยากอยู่นะครับอันที่ 4 ตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการเล่นบัตรขูดนะครับลุ้นรับรางวัลเงินสดด้วยนะครับในการเล่นเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับกดเข้ามาแล้วก็ทำการขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองนะครับแต่ถ้าเราเจอ 6 ชิ้นเนี่ยเราจะได้รับรางวัลเงินสดนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะทุกคนเล่นไม่ยากนะครับต่อมาก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับทั้งหมด 30 วันเนาะถ้าเรากดเช็คอินต่อเนื่องรับรางวัลสูงสุดถึง 30,000 เหรียญทองเลยนะครับก็กดเช็คอินดูได้แล้วก็ภารกิจอื่นๆ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi นะครับที่เราได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั่นเองนะครับถ้าเราทำการเชื่อมต่อไว้เนี่ยเราจะกดรับเหรียญทองได้นะครับทุกๆ 20 นาทีตรงนี้นะครับนี่ครับของผมขึ้นมาแล้วนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับกดชวนทันที แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เพื่อนๆสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านะครับเพราะว่าการแนะนำเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดแล้วนะเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินนะครับที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินมีอะไรบ้าง เราสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับถอนได้สูงสุดถึง 1,600 บาทเลยนะครับในการถอนทุกรายการนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะ 50,000 คะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับเพื่อนๆลองสมัครแล้วก็ลองทำเงินดูได้เลยนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับภายใน 2 วันเงินเข้าที่ Wallet เลยใครสนใจก็ลองสมัครดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet 200 บาทล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า HappyWiFi นะครับก็เป็นแอปที่รีวิวการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ได้รับเงินเข้า Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือว่ายังไม่เคยใช้งานเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรจากแอปนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมก็ให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างก่อนเลยนะครับมีทั้งหมด4เมนูเนาะให้เรามากดที่เมนูของฉันนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามากดที่คำว่ากรอกรหัสเชิญในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเป็นการใส่ ID คำเชิญของเพื่อนนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับก็ลองใส่ดูได้เลยนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับโดยการกดมาที่คำว่าถอนเงินตรงนี้เลยนะครับในการถอนเงินเนี่ยมี3ช่องทางให้เลือกนะมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็การเติมเงินมือถือนะครับผมได้ทำการถอนไปที่จำนวน200 บาทเนาะตรงนี้นะครับคำว่าประวัติการถอนเงินหรือว่าบันทึกการถอนนะครับได้ทำการถอนไปในวันที่2เดือน8นะครับผมเวลาก็ 16:16 น.จำนวน200 บาทนะครับสถานะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับคือว่าซื้อขายสำเร็จนะครับเงินเข้าที่ Wallet ในวันที่4เดือน8นะก็ถือว่าจ่ายเงินเร็วเหมือนเดิมนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายนะในส่วนของ HappyWiFi เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับมากดที่หน้าหลักนะครับการเล่นเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงิน TrueMoney Wallet หนึ่งเลยคือให้เรากดมาที่หน้าหลักนะครับแล้วก็ต้องเก็บในส่วนของเหรียญทองแล้วก็จำนวนเพชรที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet ตรงนี้นะครับที่มีเหรียญทองขึ้นตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้ฟรีได้เลยนะครับกดรับปุ๊บนะครับก็เก็บสะสมหรือว่าจะรับแบบ2เท่าก็ได้นะครับผมวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของ Wi-Fi เนาะเราสามารถกดเช็คอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเราได้ว่าความไวความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราที่เราใช้ Wi-Fi อยู่เนี่ยมันเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถกดเช็คตรงนี้ได้เลยโอเคนะครับเวลา เราเช็คเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมกลับมาที่หน้าหลักนะครับโอเคนะครับพอเรากดกลับมาที่หน้าหลักนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับผม4ช่องทางตรงนี้นะครับ1เลยคือการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยเราสามารถกดจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับผมทั้งหมด10 ครั้งนะในการจับรางวัลฟรีก็ได้รับคะแนนตั้งแต่ 20 จนถึง 10,000 เลยนะครับถุงสีแดงตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับโดยการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยเราด้วยนะครับซึ่งโอกาสในการหมุนเนี่ยเขาให้เราแค่4 ครั้งถ้าหากว่าเรายังหมุนไม่ครบ101 คะแนนเนี่ยเราจะต้องกดชวนเพื่อนด้านล่างนะครับภารกิจนี้มีระยะเวลาอยู่ที่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเวทมนต์นะครับในการกดจับจำนวนฉลากนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมลุ้นรับเงินรางวัลนะครับ 1,700 บาทแล้วก็ลุ้นรับ iPhone 14 เนาะแต่ก็ทางแอปเนี่ยคงจะไม่ให้เราง่ายๆนะเพราะว่ามันน่าจะแจกยากอยู่นะครับอันที่ 4 ตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการเล่นบัตรขูดนะครับลุ้นรับรางวัลเงินสดด้วยนะครับในการเล่นเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับกดเข้ามาแล้วก็ทำการขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองนะครับแต่ถ้าเราเจอ 6 ชิ้นเนี่ยเราจะได้รับรางวัลเงินสดนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะทุกคนเล่นไม่ยากนะครับต่อมาก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับทั้งหมด 30 วันเนาะถ้าเรากดเช็คอินต่อเนื่องรับรางวัลสูงสุดถึง 30,000 เหรียญทองเลยนะครับก็กดเช็คอินดูได้แล้วก็ภารกิจอื่นๆตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi นะครับที่เราได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั่นเองนะครับถ้าเราทำการเชื่อมต่อไว้เนี่ยเราจะกดรับเหรียญทองได้นะครับทุกๆ 20 นาทีตรงนี้นะครับนี่ครับของผมขึ้นมาแล้วนะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับกดชวนทันทีแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เพื่อนๆสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านะครับเพราะว่าการแนะนำเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดแล้วนะเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินนะครับที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินมีอะไรบ้างเราสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับถอนได้สูงสุดถึง 1,600 บาทเลยนะครับในการถอนทุกรายการนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะ 50,000 คะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับเพื่อนๆลองสมัครแล้วก็ลองทำเงินดูได้เลยนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับภายใน 2 วันเงินเข้าที่ Wallet เลยใครสนใจก็ลองสมัครดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ